ทุกคนก็สวัสดีครับผมนี่ช่องเวนทานนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอเร่งเหนื่อยกันเพราะว่าจะไปโรงเรียนแล้วก็นี่ก็คือเวลาทุกคนก็ตีสี่แล้วงั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่อยู่ในเกมนะทุกคน นี่อยู่ในเกมนะทุกคนก็เริ่ม insane นะแล้วก็ไปเลย คลิปนี้น่าจะลงวันนี้ตอนประมาณสัก เอ่อ ห้าครึ่งแล้วกันคลิปนี้น่าจะลงได้อยู่น่าจะพอได้อยู่ทุกคนน่าจะตีห้าครึ่งไม่ก็หกโมงก็ได้เพราะผมกะไว้ตอนคลิปหกโมง ไม่ต้องคลิปนี้ต้องสองคลิปทุกคนก็นั่นแหละ ผมก็อัพให้ตันก่อนทุกคนผมขออัพตัวนี้ให้ตันก็ผมจะอัพลงให้ตันก่อนทุกคนก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่อัพตันเลยนะทุกคนก็ไปกันเลย ตัดไปตอนอัพตันเลยถ้าหลังจากอัพตันเสร็จแล้วทุกคนก็ดูนะอัพตันเสร็จแล้วก็อัพตัวเงินไปเลยงั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ตัวเงินอัพตันเลยทุกคนดูดูดูตัวนี้ตัวนี้แค่นี้ก็เซิร์ฟเวอร์สามสิบเวลแล้วทุกคน เก่งมากทุกคนแล้วก็ไปดูกันเลยนะทุกคนตอนที่ผมอัพตัวเงินตันแล้วผมจะวางตัวของนี่ด้วยอีกตัวนึง Evil Spotlight Man ทุกคนก็ขอตัดไปก่อนที่อ่าอัพตัวเงินเสร็จเลยทุกคนก็อัพเวล max เลยนะทุกคนก็ไป ก็ตัดมาตอนที่ผมวางนี้เสร็จเลยทุกคนก็อัพมันตันไปดูความโกงมันนะทุกคนโคตรโกง เรียกใส่ผมเอาตัวนี้ผ่านโหมดนี้คือมันโกงมาก วางตรงนี้หกตัวทุกคนวางข้างในหกตัว อ่าวางข้างในหกตัวเสร็จแล้วก็ อัพให้ตันทุกคนนะครับทุกคนถ้าบางคนมีก็แล้วคนมีก็อัพให้ตันด้วยถ้าไม่มีก็บอกเลยว่าผมไปหาเมื่อกี้เพราะว่าผมเล่น Evil Secret Agent ระดับ Cosmic มันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านเลยทุกคนคือโหมด Insane มันยากเกินไปสำหรับผม Cosmic เหรอไม่ใช่ทุกคนมันจะมีตัวทรยศหรือว่าตัวลบอ่ะมันจะมีตัวที่มันลบฝั่งเราทุกคนดูมันโกงไหมดู damage มันหมื่นเจ็ดอันนี้ผมไปใส่ buff มา buff เกลือทุกคนใช่ไปใส่ buff แบบเกลือมาทุกคนก็ อาจได้ตัดมันเยอะเลยคลิปนี้เพราะว่า มันเร่งอ่ะคลิปนี้มันเร่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงมาสักตีห้าครึ่งหกโมงครึ่งทุกคนคลิปเนี้ย ไวเลยไงประเด็นอ่ะ ผมไม่ให้มันยาวมากทุกคนก็ตัดไปตอนที่ผมวางทุกตัวนะทุกคนก็แค่นี้ไง ตัดไปตอนที่ผมวางทุกคนต้องครบตัวนะทุกคนก็ไปแล้ว ก็หลังจากที่ผมวางครบแล้วก็นี่ทุกคนดูอ่ะมันโหดมากดู ดูซี่โหดขนาดไหนอ่ะขอตัดไปตอนที่เว็บสี่สิบบวกเลยนะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ไม่อยากให้มันลงนานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลา อะไรจะเรียกว่าไงจะไม่มีจะไม่มีเวลาไปแต่งตัวแล้วก็ไปอาบน้ำทุกคนก็อันนี้อาบน้ำอะไรแต่ยัง นั่นแหละ ก็ผมขอตัดไปตอนที่เว็บสี่สิบบวกเลยนะทุกคนก็ไปผมก็ตัดไปก่อนเลย ก็หลังจากผมอ่ามาถึงเว็บสี่สิบห้าแล้วทุกคนก็ ใช่ทุกคน คลิปนี้ลงไม่ทัน ใช่ฮะถ้าคลิปนี้ลงไม่ทันก็ชิบหายนอน ไม่ต้องไปเรียนอะไรสักขนาดนั้นไอ้เหี้ยแม่ง ยิ่งเรียนผมข้อเจ็ดโมงสี่สิบห้าด้วยก็เป็นตามโรงเรียนทุกคนปะผมมันก็น่าใช่นะทุกคนก็จะเป็นตามโรงเรียนแล้วคนนะก็ผมขอตัดไปตอนที่ใกล้ๆจบไปทุกคนว่าสักเว็บสี่สิบเก้าห้าสิบเว็บทุกคนก็คลิปนี้มันเร่ง เอาง่ายๆไม่มีงานอะไรหรอกแต่แค่กลัวโรงเรียนสายก็ก็ตัดไปเลยทุกคนก็ตัดไปเลย ก็ตัดมาตอนนี้ทุกคนตัดมาตอนที่อ่าดูมัน ไอ้คลิปนี้ผมจะรีวิวตัวนี้แหละ Virtual Boost Energy ด้วยเอออ๋อว้าว skill สุดท้ายคืออะไรอ่ะสอด ulti เลเวลสิบ โอ้ หนึ่งนาทีโกงจัด ไอ้เหี้ยโกงเกินโอ้ฟันนึกว่าเกินสองอันเท่าทุกคนดู ถามว่าคลิปนี้ทำไมผมต้องเอาตัวนี้มารีวิวคือมันเป็นตัว legendary ตัวเดียวที่มันผ่านโหมดนี้ได้มั้งนะ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีตัวอื่นผ่านโหมด insane ได้เปล่าทุกคน มันไม่แน่ใจดูมันโกงมากอ่ะฟันเรียร้านมั้งนั่นอ่ะ มันฟันโกงเกิน ฟันโกงไปไหนครับพี่ อ่ะไป ไวก็เลยโอ้โหตบมือวัวเลยทุกคนดูตบมือวัวเลยติดสถานสถานไฟฟ้าอีกโอ้โหขยับไม่ได้มั้งนะขยับไม่ได้มั้งนะ หลังจากที่จบเกมผมก็นั่นแหละใช่เร่งคลิปนี้เร่งด่วน อ่า ก็ตอนนี้ก็ ตอนจากคลิปนี้ไม่อยากให้มันเกินห้านาทีไม่งั้นจะชิบหาย ไม่อยากลงนานอ่ะเดี๋ยวมันจะเกิดภัยพิบัติระดับหมอลำทุกคนใช่ฮะภัยพิบัติระดับหมอลำจริง แล้วทำไมเกมมันโหลดช้าจังวะโอเคแล้วทุกคน ก็ นี่อยากจะพอนี่อยากจะฝากบอกคลิปนี้ก็คือ ใครไม่กดไลค์กด subscribe เป็นเกย์ทุกคนก็ ผมว่าตัวละครที่ทุกคนควรจะมีนะมีห้าแสนตัวด้วยมีห้าแสนตัวเนี่ยเป็นตัวละคร First Edition ก็คือเป็นตัวละครแบบจอมกัดเวลาด้วยใช่ทุกคนก็ ก็นั่นแหละทุกคนก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมอยากให้ทุกคนมีแล้วก็ข้อมูลตัวนี้ทุกคนอีวิสอีวิสปอร์ตไลท์แมน แบบ sniper ทุกคนหรือว่าก็สปอร์ตไลท์ก็ได้เป็นตัว slow อ่ะแล้วก็ตัวเงินทุกคนแค่นี้แค่สามตัวก็ผ่านโหมด insane ได้ทุกคนก็คลิปนี้ไม่มากครับผมก็ใครไม่กดตามกดไลค์กด subscribe ก็เป็นเกย์นะคนก็ไปครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ต้องการให้คลิปลงมาสัก ตีห้าครึ่งทุกคนก็ ด่วนคลิปนี้ก็ไปแล้วผมก็สวัสดีครับจีไปเจ้าไปแล้วจ้า